อื้อหือ
อืม
ฮะ นิ่งๆสวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งข่า อันนี้คือเอิ้นข่าหยังบ่ฮู้นี่ครับเนี่ย ผมก็อยากมาลองปลูกเบิ่งแต่ว่าเขาว่าขายได้
ผมอยากมีค่าว่าแต่ละ
อืมผมก็สิอยากมีข่าคือคือว่าล่ะ
ผมบ่ เออบ่อยากไร้ค่า
เลยหาข่ามาปลูกครับ
เออ
เป็นคนมีข่านำเขาแหน่จักหน่อยเนาะผมว่าเนาะ ครับ แล้วงานแล้วก็เลย มื้อนี้ผมก็ได้รับมอบหมายให้เนาะกับทีมงานผมมาเฮ็ดรั้วครับเฮ็ดรั้วเฮ็ดรั้วสวนสวน อ่าปลูกกุหลาบกิมงามนี่นะครับนี่เพิ่นกำลังปลูก ต้นกระท่อมเพิ่นอย่างงามเลยครับ เฮ็ดรั้วปิดเขตเพิ่นต้องมานอนเฝ้าละบัดนี้ เพราะว่าท้องตลาดเขา ต้องการ ต้องการหลายเดะนี่ ครับ ทีมงานผมก็มีอยู่สามรายนี่แหละ ทีมงานช่าง ระดับโลกเขา ช่างเสมอรึบพู้นล่ะ
ทีมงานกระจอกโมดิฟาย
กระจอกโมดิฟายเขาว่า <laughs> ไปได้เรื่อยๆครับซอยพี่น้องเราไปเรื่อยๆบ่แม่นที่ เอ่อคิดอิหยังมากมายครับซอยกันไปครับ เพื่ออยู่รอด ของชาวบ้านเรา เศรษฐกิจพอเพียงได้ห้าได้สิบก็อยู่บ้านเจ้าของเนาะครับเนาะ อืม เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณครับ